เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมเอ็มเองแล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่วงปิด shader ยาวๆกับเกม Minecraft วันนี้เราก็อยู่เกมของ Minecraft กับ Minecraft Series Easy Survival ชิบหายแล้วไงกูไม่น่าบอกเลยกูขอโทษ โอ้ยสวย โอเค ก็คือว่า วันนี้เราทนไม่ไหวแล้วนะฮะคือตอนนี้ผมอัด ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย คือผมรู้สึกว่าผมทนไม่ไหวแล้วที่ผมจะต้องอยู่แบบอย่างนี้นะฮะ อี พี ก็หายากคืออยากจะทำฟาร์มหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เหลือเกินนะฮะ ผมก็เลยต้องทำการไปนรกคือวันนี้เรามีแผนหลักๆก็คือไปนรกนะฮะโอเค ว่าแต่ ยังไม่มีที่จุดไฟ แล้วก็มีเหตุผลหลักๆที่ผมจะไป ใน Nether ด้วยนะฮะเพราะว่าเราจะทำเครื่องนี้ด้วย มันเอาไว้ทำฟาร์มแบบเขาเรียกยังไงนะฟาร์มอัตโนมัติได้อะเออมันคือมาทำได้นะฮะ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ยังไงก็คือเห็นเขาเอาไปตั้งไว้บนพวก piston อะคือเขาเอาไปวางข้างบนนะฮะ อันนี้ก็คือยังไม่รู้วิธีการใช้ของมันนะเว้ยแค่คิดว่ามันน่าจะใช้อย่างนั้นเราจะ เอา obsidian เพื่อสร้างประตูนรกไปไว้ไหนดี ไอ้ผมได้ปักอ่าไฟอ้อมอ้อมแบบอ้อมเกาะแล้วนะฮะอ้อมเกาะเนี่ยยกเว้นตรงด้านหลังบ้านด้านหลังบ้านก็ด้านหลังบ้านก็ยังมืดเหมือนเดิม เออเอาไปวางไว้ตรงนู้นก็ได้โน่นทะเลทรายนู่นอ่ะ นี่แน่ สองสาม หนึ่งสองสาม โอเคต้องการทราย ก้อนหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อีกก้อน ปึ๊บ จุดไฟเรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วประตูนรก นี่แน่ แล้วผมก็จะปักไฟไว้ ก็จะเห็นว่า <laughs> ซอมบี้เกิด ยังไม่ได้ปักไฟเลยโอเคเราจะไปนรกกันเลย ไปกัน ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยแหลกเลยแหลกแหลกอยู่นะอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ golden nugget มีทองด้วยเหรอนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก โอ้ย นี่นี่ผมต้องการสิ่งที่เรียกว่า
Nether Quartz
zombie pig <laughs> ตัวอะไรไม่รู้ รีบขุดของเนี่ย เอ้ยนี่ไงปั๊มเอิมปั๊มอันนี้ได้นี่หว่าปั๊ม อี เอ็กซ์ พี เฮ้ยเรามาขุด Nether quartz นี่ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ได้ดีเลยนะเว้ย เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย ผมรู้สึกไปเองหรือว่าเสียงมันเปลี่ยนจากเวอร์ชั่นก่อนวะ ผมจะไม่ตีซอมบี้นะฮะ คือถ้ากูตีกู กูรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากูตาย อุ้ย ตกใจ ปึ๊บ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 นี่เวลสามสิบแล้วอย่างเร็วเฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย ไม่ตามทำไม เฮ้ย จริงด้วยในเวอร์ชันนี้มันมีอะไรใหม่สำหรับ Nether นี่นะ Nether นั้นมีอะไรใหม่โอ้ย เกือบตกดีนะ ดีนะกด shift ไปนั้นตกตายห่าแล้วนะ อะไรมีอะไรเกี่ยว Nether บ้างอ้าวเดี๋ยว อันนี้ภาษาไทย Nether อันนี้คืออะไรวะ คืออะไรเนี่ย What Nether Brick อันนี้มาจากไหนวะ เอามาจากไหนเนี่ย โอ้ยนอ โอ้ยโอ้ยตัวนี้ไม่ดี ตัวนี้ไม่ดี โห ไอ้หมูเวน ผมว่าเราต้องสร้างบ้านแล้ววะ สร้างบ้านไปไปไปสร้างบ้านไปที่นี่เดี๋ยวนี้ โอเค อย่างนี้แปลว่าเราต้องมี รั้วบ้าน แต่กูไม่มีไม้เลยกลับเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ของละ โอเค อย่างน้อยก็ได้ของละ Nether มันอันตราย เดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกันว่าสิ่งที่ผมจะ ทำนะมันทำได้หรือเปล่า อ้าว ในปากมันวะ อ๋อ โอเค คือกูต้องวางฝั่งนู้นเหรอ โอเค ไหน ใช้ยังไงเนี่ย อ่าฮะ สักครู่ มันต้องวางด้านหลังปะ ปึ๊บ อ๋อ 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 โอเค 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 ฉันเข้าใจดีอย่างที่นายต้องการ อ๋อ ปึ๊บ อ๋อ พังอย่างนี้ ได้นี่เอง นี่สุดยอดว่ะ นี่ automatic เรียบร้อย โอเค เยี่ยม มีโต๊ะครับ แต่ไม่รู้จะมีไว้ทำไม ว้าว นี่คือสิ่งที่เราตามหา หืม อี เอ็กซ์ พี รัวๆ อี เอ็กซ์ พี รัวๆ โอเค อันนี้ยังไม่ถึงทางขึ้น เอ้ย อันนี้ยังไม่ขึ้นสุด เราจะจำทำบ้านตัวเองไป ลบห้า เท่าไหร่วะ หนึ่งห้าสาม ลบสองสอง ลบ ลบหนึ่งห้าสาม กับลบสองสอง โอเค นี่ อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆ ตามหา เอ็กซ์ พี โอ้โห นี่สิชื่อคลิป ตามหา เอ็กซ์ พี ในอ่านรก ตามหา เอ็กซ์ พี ใน Nether ลิ้นเป็นไรเนี่ย <laughs> Nether กูอยากตีลิ้นตัวเองมากเลย เฮ้ย biome นี่ไง biome ใหม่เหรอ เฮ้ย เราเจอ biome ใหม่ โอ้โห แต่ว่าทางขึ้นมึงไม่น่า ไม่น่า อือไม่น่าไปอ่ะ มันมีตัวอะไรปะวะ ไม่มีใช่ไหม หรือมี มีไหมวะ ชิบหายแล้ว มันจ้องตีกูวะนะ เตรียมโล่ให้พร้อม เออ เออ ยิงกูจากไหน What บ้าเหรอ แย่จัง เขาว่าไอ้ตัวนี้มันอันตรายไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูดิเฮ้ยเฮ้ยถอยให้ทองแล้วอ่ะ เฮ้ยให้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า ผมไม่อยากตีมันอ่ะผมถ้าเพราะถ้าตีแล้วมันกลัวมันโดนไอ้เนี่ย แล้วมันจะไล่ฆ่ากูเนี่ย ทั้ง Nether ไล่ฆ่าผมนี่ไม่ไหวนะเว้ยโอ้โหให้ทองแล้วก็ยังไล่ตีอืม ฉันรู้ว่านายชอบทองนะทำไม ยังไล่ตีกูอยู่วะกูสาบโยนทองให้นะ เรามาตัดต้นไม้ดีกว่าทุกคน นี่แหละ คือคือคือผมสงสัยว่าถ้าเราเปิด shader มันจะเป็นยังไง <laughs> ปิดก็ได้วะ โอ้โห กะจะลองถ่ายรูปแล้วเปิด shader ดูเรียบร้อยรู้เรื่อง <laughs> เข้าใจนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงไม่เปิดอันนี้คืออะไร ได้ยินเสียงอะไรอ๋อไม่กูหลอนไปเองโทษ อะไรอะอะไรอะไรฟ้าฟ้า เห็ดเหรอ มีเห็ดด้วย อุ้ย อันนี้ดินเหรอ อ๋อไม่ไม่ใช่ดินว่ะ อ๋อไม่ใช่ดินแต่อันนี้อันอันนี้อ๋อมันเป็นหินเหรอคริมสัน หินชื่อคริมสัน What the fuck เอาแล้วชื่อเก็บได้ด้วย อ๋อตอนแรกผมนึกว่าเป็นใบไม้แล้วสามารถเอาไปปลูกได้ซะอีก อ่าเอานี้ไปหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เรืองแสงละ ไหนๆก็เรืองแสงเอานี้ไปได้ เอ้าเอาแล้วทำไมนี่มัน เก็บได้หมดเลยวะ เอาเราไม่เห็นนี่ใบตก โอเคแปลว่าน้ำมันอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นนี้ ใบเลยไม่ตกนะฮะ โอเค โอเค เข้าใจ กลับบ้านดีกว่า เจอกัน โอเคล่ะครับผมก็เป็นไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าว่า ผมนั้นได้ไอเทมที่สุดแสนจะหายากมาแล้วนะฮะ หาโคตรยากเลยกว่าจะได้ เดี๋ยวผมจะได้ไปทำการฟาร์มสักที แล้วก็จะไปฟาร์มรอบนอกนะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ชอบมากๆกด sub สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ ใครอยากให้ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนะฮะ